มันใช่ใช่ไหมเธอเห็นฉันเป็นคนเซอเห็นฉันเป็นคนเบลอในสายตาเธอ ไม่
พี่พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะชื่ออะไรครับทั้งหมดเลยครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่ออาครับเล่นกีตาร์ครับ
ชื่ออาร์มเล่นกีตาร์ครับผม
ชื่อเกียรติครับซาวครับ
ชื่อเกี้ยง
เกียรติเกียรติครับเกียรติเกียรติศักดิ์ครับซาว
เล่นอะไรครับ
ซาวครับซาว
ซาว
อ๋อผมมือกลองชื่อโบ๊ทครับ
มือกลองชื่อ
โบ๊ทโบ๊ท
โอ๊ตครับผม
โฟมร้องนำครับ
ครับผม
โฟมร้องนำครับ
โฟมร้องนำโอ้โหครับคนนี้ครับ
สวัสดีครับออฟออฟเบสครับผม
ออฟมือเบสนะครับสวัสดีครับ
ผม
นี่ครับหมอกครับสตรีทครับ
หมอก
สตรีท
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 สเตทสเตทอ๋อฟังผิดเพราะว่าเสียงมันกลบ
มาวันนี้มาถามความรู้สึกพี่เขาแต่ละคนกับสาวนครดีกว่า
ครับผม
ว่ารู้สึกไงเอาเลย
คนแรกเลยนะครับเอารู้สึกไงกับสาวนครครับผม
สาวนครสวยที่สุดแล้วครับ
โอ้สาวนครสวยที่สุดแล้วครับคนต่อไปครับคิดว่ายังไงครับ
สาวนครนะครับ
ครับผม
สาวนครไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ไม่แพ้ชาติใดในโลกคนต่อไปครับ
สาวนครใจดีครับ
สาวนครใจดี คนนี้ครับ
น่ารักได้แรงอกครับ
น่ารักได้แรงอกนี่เหมือนกันแล้วพี่ ครับผมคนต่อไปครับ
สาวนครร้อยกว่าเพื่อนครับผม
ร้อยกว่าเพื่อนครับผมคนต่อไปครับ
ไม่มีความเห็นนะฮะขอหน่อยพี่ขอหน่อย
ไม่มีความเห็นจากสาวนคร
กลัวคนที่บ้านดูหรือเปล่า
ดูหน้าพี่คนนี้ว่าพี่เขาบอกว่าไม่มีเมียนะครับผมติดต่อได้นะครับผมครับผมอ่ะพี่คนทุกคนครับขอหนึ่งประโยชน์โดนๆครับพี่เย็บหัว คนคนสองครับ
เย็ดวัวเหมือนกันครับฝากเพลงมาด้วยครับเย็ดวัวครับ
ฝากเพลงด้วยครับชื่อเพลง yes วัวหนึ่งประโยชน์โดนๆครับผม
อ๋อเหมือนกันครับ yes วัว
yes วัว yes วัวทุกคนใช่ไหมครับ
ฉันรู้เพเลงเหรอ
โอ้ยคนต่อไปครับ
yes พะโล้ครับผม
yes พะโล้ ครับผม
yes ก็ได้ครับ
เอาละสุดท้ายแล้วครับผมขอให้พูดคำว่า yes yes สามครั้งครั้งที่สาม yes วัวดังๆขอครั้งนะครับผม
ครับผมอ่ะพร้อมกันสามสี่ yes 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 วัววัววัว
มันใช่ใช่ไหมเธอเห็นฉันเป็นคนเซอเห็นฉันเป็นคนเบลอในสายตาเธอ